สวัสดีครับ อยู่กับผม BeyondersTV นะฮะ วันนี้เรามารู้จักนักแสดงที่แสดงเป็น Operator ในเกม Call of Duty Modern Warfare สอง ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้กันครับ
تمام شايفهم.
คลอเดีย ดูเมล รับบทเป็นฟาร่า เราได้ปรากฏตัวใน Modern Warfare ภาคที่ หนึ่ง และ The Last of Us ภาคที่ สอง ด้วยนะครับคุณผู้ชม
It's time.
เรมอน ฟานันเดส รับบทเป็นดิเอโก ซัตกาโด ซึ่งเป็นตัวร้ายที่รับบทเป็นมือขวาของวาเลเรียกลาซา
They call me Soap.
¿Quién verga se llama Jabón? Let's go.
มาเรีย เอลิซา คามาโก รับบทเป็นวาเลเรีย กาซา เธอมีช็อตมีมที่เร้าใจไว้ในการสอบปากคำผู้ต้องหา และถ้าตอบผิดแล้วก็
I believe the corporal.
I'll do it.
นิว เอลิส รับบทเป็นโซฟ
I'll take my chances. We came here to stop a missile. Let's stop it. I'll offer intel for a meet with Sin Nombre. And if he's there, we pounce.
He's dangerous, sir. He wants retaliation for the Ghorbrani strike.
Leah รับบทเป็นเคสลาดเวล
He's planning something.
สเตฟาน คาบิซิส รับบทเป็นนิโคลาย
Now that's the first good
เกรนมอร์ชาเวอร์
all day.
รับบทเป็นเจเนอรัลชาเพต
I'll
No.
Farsi?
อิบราฮัมเรนโด รับบทเป็น
Course
ฮาซัสสยานี
And I'll speak your bastardized medieval English. Because you're all uneducated street dogs.
แล้วท่านผู้นี้ทุกคนรู้จักกันดี เขาคือเบอร์รี่สโลน หรือกัปตันไพรเอเลียตไนท์ซึ่งเขาทั้งคู่ก็ได้เป็นตัวเอกของเรื่องนี้เช่นกัน
We'll lead the rescue team.
ซามูเอล รูกิน รับบทเป็นไซมอนโกสไลลี่ ซึ่งเป็นตัวละครเอกที่เหล่า player นั้นรู้จักกันดีนั่นเองอเล็กซ์เมซารับบทเป็นอเล็กซานโดรสวากัส ซึ่งเขาเป็นทหารที่มีฝีไม้ลายมือไม่เบาเลยทีเดียว
The streets are laced with death.
วอร์เรน โคเล่รับบทเป็นฟิลิป เกเวอร์ แล้วเขาก็ได้หักหลังเพื่อนร่วมทีมอย่างเช่นโกสและโซฟในภารกิจบิน